สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดผลชันสูตรเบื้องต้นบีม ปภังกรเผยนาทีแม่ไปเจอศพลูกเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไทยกับการสูญเสียนักแสดงหนุ่มชื่อดังบีม ปภังกรที่หลับไปแล้วไม่ยอมตื่นแม้ญาติจะพยายามปลุกแต่ไม่ตื่นจึงรีบนำส่งโรงพยาบาลแต่ไม่สามารถกู้สัญญาณชีพได้เกี่ยวกับเรื่องนี้รายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ได้รายงานผลชันสูตรเบื้องต้นจากแพทย์ที่ไปช่วยเหลือในจุดเกิดเหตุระบุสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากหัวใจล้มเหลวซึ่งทางคุณแม่ไม่ติดใจในการเสียชีวิตคุณแม่เผยว่าอยู่คนละที่บีมอยู่ที่คอนโดและแม่ติดต่อบีมไม่ได้เลยไปหาที่คอนโดในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม หกห้า ไปถึงบีมนอนหลับแต่ไม่หายใจแม่ตกใจมากเพราะปกติลูกชายเป็นคนแข็งแรงโดยพบว่าโพสต์สุดท้ายบีมเผยคลิปไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนๆด้านพิธีกรหนุ่มกรรชัยเปิดเผยเพิ่มเติมว่าหลังจากที่บีมเล่นฟุตบอลแล้วก็กลับไปพักที่คอนโดวันรุ่งขึ้นมีนัดกับแม่ว่าจะไปทำธุระด้วยกันปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นแม่ติดต่อไม่ได้จนกระทั่ง สิบเจ็ดนาฬิกาแม่สงสัยทำไมบีมหายไปติดต่อไม่ได้แม่เลิกงานเลยไปหาบีมที่คอนโดแห่งหนึ่งแถวลาดพร้าวไปถึงเห็นลูกหลับไปแล้วเลยเรียกตำรวจและหมอมาชันสูตรในเบื้องต้นมาที่คอนโดแม่ไปถึงคอนโด สิบเจ็ดนาฬิกาคุณหมอไปถึง ยี่สิบนาฬิกาโดยหมอเผยว่าสภาพศพของบีมดูแล้วเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า สิบหก ชั่วโมงซึ่ง สิบหก ชั่วโมงย้อนหลังกลับจากตอน สองทุ่มน่าจะเสียชีวิตในช่วงเวลาประมาณตีสี่หลังจากคืนที่ไปเตะฟุตบอลมาโดยก่อนหน้านี้บีมติดโควิด สิบเก้า เมื่อประมาณเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นบีมก็พยายามกลับมาฟิตร่างกายเพราะกำลังมีถ่ายละครใหม่เบื้องต้นมีรายงานว่าเย็นนี้ทางครอบครัวบีม ปภังกรจะทำพิธีรดน้ำศพงานภายในเฉพาะครอบครัวและญาติสนิททั้งนี้ผู้จัดนายหนองอรุโนชาจะเป็นเจ้าภาพงานสวดพระอภิธรรมวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า มีนาคมอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ